อีกครั้งนะครับผม วันนี้ จะเป็นการรีวิวจากน้ำหอมแบรนด์เดียวกับที่เราเพิ่งรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปกดดูได้นะครับ เป็นแบรนด์ butterfly perfume นะครับผม butterfly perfume เนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็คือจะเป็นแบรนด์ไทยนะครับที่ ใช้ เบสนะครับ เป็นน้ำเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ แทนที่จะใช้ แทนที่จะใช้แอลกอฮอล์นะครับผมก็ คือเขาเนี่ยมี ความตั้งใจของแบรนด์นะครับที่ว่าจะจะใช้ inspire หรือว่าแรงบันดาลใจของน้ำหอมต่างๆเนี่ยเป็นวัตถุดิบหรือเป็น ไอเดียจากสิ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับผมก็ เรียกง่ายๆว่าน้ำหอมเขาเนี่ยคือหลายๆตัวถูกพัฒนามาจาก ไอเดียหรือ ดี เอ็น เอ จากน้ำอบน้ำปรุงนะครับผมทำให้สำหรับบางบางกลิ่นเนี่ย ก็คืออาจจะดูทึบไปสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะไม่ได้ชอบน้ำหอมแนวนี้นะครับผม กลิ่นที่เราทำการรีวิววันนี้นะครับเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า agarwood and benzoin นะครับหรือภาษาไทยที่ชื่อว่ากฤษณากำมยานนะครับผมชื่ออาจจะดูฟังเหมือนแบบเรากำลังจะเดินเข้าไปใน ในในโบสถ์ในพิธีกรรมอะไรนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมกลิ่นก็ ค่อนข้างที่จะ เหมาะกับ หลายๆคนอยู่นะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมซื้อมาในขนาด สิบมิลลิลิตร นะครับผมเขาจะให้มาเขาจะให้มาในในรูปแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็เราสามารถหมุนเปิดได้แบบนี้นี่ครับนี่ อ่าสามารถขวดเนี่ยเมื่อใช้หมดแล้วสามารถนำไปเติมนะครับเติมน้ำหอมอื่นก็ได้นะครับนำมาใช้ต่อนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใช้ <coughs> ใช้เอ่อตัว เบสนะครับเป็นน้ำมันแทนแทนเอ่อแอลกอฮอล์ทำให้ ข้อดีหนึ่งของแบรนด์นี้เลยคือติดทนนะครับติดทนมากๆเลยนะครับผม อ่า ไม่ใช่แบบว่าขับมอไซค์แล้วกลิ่นหายนะครับตัวนี้ทนนะครับทนสุดๆเลยนะครับผม ถ้าเราฉีดไปในจุดชีพจรเนี่ย ก็ ในความร้อนจากตรงจุดชีพจรเราเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระจายกลิ่นได้ดีนะครับแทนที่ที่เป็นแอลกอฮอล์ที่ว่าจะกระจายกลิ่นได้ดีด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็ สมควรแก่การที่จะฉีดลงบนตัวมากกว่าบนเสื้อนะครับเพราะว่าอีกเรื่องนึงคือเห็นเขาเคลมว่าถ้าคือเขา เอ่อบอกให้ระวังว่าถ้าถ้าฉีดบนเสื้อเนี่ยอาจจะเป็นดวงได้นะครับผม ก็ ปกติแล้วเขาขายในขนาดหกใช่ไหมถ้าไม่จำไม่ผิดนะครับขนาดหกสิบมิลลิลิตร หรือว่าห้าสิบมิลลิลิตร สักอย่างเนี่ยแหละครับผม ก็แต่อันนี้ผมซื้อมาในขนาดทดลอง สิบมิลลิลิตร นะครับผมราคาไม่เท่าไหร่นะครับน่าจะสามร้อยกว่าบาทนะครับรวมส่ง นะครับผมทีนี้เออมาลองดมกลิ่นกันดีกว่าผมว่าลองใช้ไปแล้วแหละครับผมแต่ว่ามาลองดมอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับผม อ่านี่คือกระดาษลองกลิ่นของร้านเขานะครับก็เป็นรูป ผีเสื้อนะครับสมกับชื่อร้านชื่อ butterfly นะครับผม อืม โอเคคือเมื่อเราได้ยินน้ำหอมที่ชื่อที่จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ อูดนะครับ agarwood เนี่ยครับเราก็มักจะกลัวว่ากลิ่นเนี่ยจะออกไปทางแขกไปทางอะไรนะครับแต่ว่าคือ agarwood เนี่ยบางตัวเนี่ย เขาไม่ได้ทำกลิ่นไปโทนนั้นนะครับ คือกลิ่น agarwood หรืออูดที่เรามักจะได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็นเอ่อคล้ายๆ incense นะครับเป็นกลิ่นที่อูดเป็นไม้ถูกเผาไหม้หรือว่าเป็นบางอย่างที่ถูกเผาไหม้อารมณ์จะให้คนนึกถึงเอ่อบรรยากาศการถูกเผาไหม้ของธูปการถูกเผาไหม้ของ เอ่อ ไม้อูดนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยคือกลิ่นเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่ได้เน้นไปทางนั้นเลยนะครับแม้ชื่อจะไปทางนั้นนะครับแต่ว่า เอ่อตัวกลิ่นเนี่ยตัวกลิ่นเขาเนี่ย หนักไปทางดอกไม้สีขาวนะครับผมคือผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทดลองดมดอกไม้ของเมืองไทยเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่า เราสามารถดมแล้วเนี่ย เราสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นกลิ่นในโทนดอกไม้สีขาวกลิ่นจะแบบไม่ใช่ได้กลิ่นที่สดชื่นเป็นกลิ่นที่หอมหอมแบบหนักๆนะครับผมอ่า คือทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลิ่นของดอกพุดดอก อะไรเลยดอกซ่อนกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมไม่เคยไปดมดอกพวกนั้นนะครับอาจจะเคยดมผ่านๆแต่ก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่า ผมรู้ว่ากลิ่นเอ่อโทนดอกไม้สีขาวเนี่ยไปทางไหนนะครับผมก็ กลิ่นเนี่ยของเขาเนี่ยจะหนักไปทางดอกไม้สีขาวเลยนะครับผมแล้วก็ตอนปลายเนี่ยคือยี่ห้อเนี่ยตอนปลายเนี่ยเขามักจะใส่กลิ่นของเอ่อ agarwood แล้วก็กฤษณากำมยานเอาไว้นะครับอย่างที่ชื่อเขาบอกนะครับ เกือบทุกตัวเนี่ยจะเป็น base note ด้วยกับเอ่อกลิ่น พวกพวกนั้นนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับผม คือ กลิ่นตัวเนี้ยถ้าใครที่ไม่ได้ชอบแนวที่จะเป็นดอกไม้ชัดๆเนี่ย ใครที่ชอบแนวสดชื่นเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเนี้ยทึบไปนะครับผมทึบไปบางคนอาจจะคิดว่า ดูแก่เลยนะครับผมอ่า บางคนอาจถ้าใครไม่ชอบแนวเนี้ยอาจจะคิดว่ากลิ่นเนี้ยดูแก่นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยได้ inspire มาจากน้ำอบน้ำปรุงนะครับผมอ่าบางคนถ้าถ้าตอนเด็กๆมีความทรงจำไม่ดีเกี่ยวกับน้ำอบน้ำปรุงเนี่ยก็อาจจะมองตัวเนี่ยเป็นกลิ่นแก่ๆได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครชอบก็แนะนำนะครับเพราะว่าดอกไม้สีขาวของเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทึบแบบว่าจนเรามึนเลยนะครับผมแต่ว่าคือกลิ่นจะไปทางนั้นนะครับกลิ่นไม่ได้กลิ่นที่ว่าสดใสนะครับผมอ่ะ แล้วก็ เรื่องการติดทนนะครับ แน่นอนเป็น base oil นะครับ ติดทนมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมการันตีได้เลยนะครับ ตัวอื่นอาจจะการันตีไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ติดทนมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเราฉีดลงเสื้อเนี่ย ถ้าเสื้อเราสีดำเนี่ยเราฉีดได้เลย ไม่ต้องกลัวเป็นดวงนะครับผม นี่เราฉีดลงที่เสื้อหรือลงที่กระดาษเนี่ย ติดกลิ่นเนี่ยติด ติดที่กระดาษไม่พอไปติดที่กระเป๋าติดที่อะไรอีกนะครับผม กลิ่นติดทนมากๆ แล้วก็ถ้าหากถามว่าตัวกลิ่นเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ผมคิดว่า คือมันไม่ได้ผู้หญิงจ๋าและก็ไม่ใช่ผู้ชายจ๋าๆนะครับผมอ่าคือกลิ่นใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นแมนแมนวูดวูดจ๋าๆเนี่ย ตัวเนี้ยไม่ใช่นะครับผมตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นดอกไม้โทนสีขาวอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ว่าผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่อย่างที่บอกว่าด้วยความทึบของกลิ่นมันเนี่ยเราไม่ควรฉีดไปอัดสเปรย์เยอะๆแล้วก็ไปเจอกับที่ที่มันเออแออัดนะครับ เพราะว่าคือบางคนเขาอาจจะไม่ชอบแนวนี้ได้นะครับกลิ่นอาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับทุกคนนะครับผมแต่ว่าใครที่ชอบอย่างที่บอกนะครับ ใครที่ชอบแนวดอกไม้เนี่ย คนไหนที่ชอบแนวดอกไม้เนี่ย ผมคิดว่าตัวเนี้ย สมคำล่ำลือที่เขาฮิตกันนะครับผมใครที่ชอบแนวนั้นสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับผมในกลิ่นที่ชื่อว่ากฤษณากำมยานนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจนะครับ สั่งขนาดทดลองมาได้นะครับ แค่ได้ขวด ทดแค่ได้ขวดเนี่ย refill เนี่ยมาใช้ก็คุ้มแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับจาก เพจของเขานะครับ แล้วก็มีที่ขายที่แอปส้มนะครับ ผมเห็นมีอยู่หลายหลายหลายร้านเลยนะครับ ก็สามารถหาเลือกซื้อกันได้นะครับ ราคาก็อยู่ไม่แพงนะครับ ผมก็ วันนี้ก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว Butterfly Perfume Agarwood and Benzoin ครับ